เคล็ดลับตอนที่ สาม เคล็ดลับการจัดทำเอกสารตอนที่สาม เขียนเค้าโครง การจัดทำเอกสาร หน้าคอมพิวเตอร์ ตั้งหน้าตั้งตาทำทันที การทำอย่างนี้ถือว่าขาดการวางแผนที่ดี หากคุณต้องการสร้างความแตกต่าง อันดับแรกให้คุณจัดเรียงลำดับเสียก่อน ไม่ใช่ลงมือทำเอกสารทันที พูดได้ชัดๆก็คือ ให้เขียนเค้าโครงขึ้นก่อน พิจารณาที่องค์ประกอบก่อน แล้วค่อยลงมือจัดทำเอกสาร เค้าโครงควรมีโครงสร้างแบบพีระมิด โดยมีข้อความหลักและข้อความย่อยที่ทำหน้าที่สลับสนับสนุน จากนั้นจึงแตกประเด็นปลีกย่อยลงไป เวลาจะทำเอกสารให้นึกภาพการใส่ข้อความเหล่านี้ ลงในสไลด์ทีละข้อความ อย่างไรก็ดี PowerPoint มีชุดคำสั่งในการทำ Outline ซึ่งสามารถใช้ชุดคำสั่งนี้สร้างโครงสร้างพีระมิด ด้วยการเขียนเรียงเป็นข้อๆไล่ระดับลงมาเป็นชั้นๆได้ ทั้งนี้เมื่อคุณมองเห็นภาพรวมแล้ว จะส่งผลดีต่อการจัดทำเอกสารสองประการได้แก่ หนึ่ง เห็นส่วนที่ควรลงมือทำก่อน เนื่องจากคุณรู้ว่างานส่วนไหนน่าจะใช้เวลามาก คุณจึงลงมือทำส่วนนั้นก่อน สามารถแบ่งงานได้ เวลาที่ทำงานกันหลายคน หากคุณเขียนเค้าโครงก็จะสามารถแบ่งงานกันทำได้ การจัดทำเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนอื่นคุณต้องกำหนดเค้าโครงแทนที่จะลงมือทำเอกสารทันที ขอบคุณครับ